ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา และรู้ธรรม คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ว่าแต่ละแง่ละมุม พระพุทธเจ้านั้นได้สอนอะไรไว้กับเราบ้าง ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของศีล ที่ศีลสามใน ประเภท ในที่สี่ ศีลสามประเภทในที่สี่ ก็จะเกี่ยวกับศีลของ พระภิกษุ ใน ข้อแรก วิสุทธิศีล นั่นก็หมายถึงว่า ศีล อันบริสุทธิ์ นั่นก็หมายถึงว่า ศีลที่ พระภิกษุรักษาไว้ ดีแล้ว ไม่ให้ต้องอาบัติ และเมื่อ ต้องอาบัติก็ได้แสดงคืน อย่างนี้เรียกว่า ศีลวิสุทธิ ใน ข้อที่สองก็คือ อวิสุทธิสีลัง ศีลอันไม่ บริสุทธิ์ นั่นก็หมายถึงว่า ศีลที่ ภิกษุรักษาให้ ต้องอาบัติ และเมื่อต้องแล้วก็ไม่ แสดงคืน อย่างนี้เรียกว่า อวิสุทธิสีลัง และศีลใน ข้อที่สาม เวมาติกะ สีลัง หมายถึงว่า ศีล อันประกอบด้วย ความสงสัย สงสัยว่าเป็นอาบัติหรือว่าไม่เป็นอาบัติคือมีความสงสัย ใน ศีล ที่ภิกษุสงสัย ว่า ไม่บริสุทธิ์ และแต่ก็ไม่ประพฤติล่วง ในความสงสัย เรียกศีลประเภทนี้ว่า เวมาติกะสีลัง ศีลอันประกอบด้วย ความสงสัย ถึงแม้สงสัยก็ไม่ประพฤติล่วงศีล ในประเภทที่สาม ศีลทั้งสามประเภทนี้ เป็นศีลของพระภิกษุอาตมาภาพก็นำมา เจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับความเป็นเครื่องประเทืองปัญญา เจริญพร